น้องปองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มาเที่ยวเบิงสินค้าศาลากลางพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าฮอดวันที่เขาได้ปะโอ้ค่อยก็ลืมเบิงวันที่เดี๋ยวสิไปเบิงให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ละคลิปนี้จะพาดูต้นไม้ ต้นไม้มีเยอะแยะมากมาย หน้าฝนแล้วใครจะปลูกต้นอะไรมาเบิงเด้อพี่น้อง บักม่วงน้ำดอกไม้ บักเมาแก้วขมิ้น ต้นมอนไข่โอ้ต้นบักตูมก็มี ต้นกระท่อม เอาไหมผู้ใดอยากได้ต้นกระท่อม นี่ไป ลำไยอีดอ ขนุนทวายปีเดียว สนใจเบิงต้นได้พี่น้อง เบิงเอาเด้อคุณนะ ลูกชิดทูลเกล้า น้อยนาปากช่อง ตะคบยักษ์พะสั้นโอ้ตะคบยักษ์ก็มี บักฝรั่งก็มี มะนาว ส้มโอทับทิมสยามเนี่ยแซ่บแซ่บผมลองมาเอาเด้อ เงาะโรงเรียนพี่น้องมาปลูกอยู่เมืองเลยบ้านเฮานี่โตโตแซ่บเก่งบักเงาะอ่ะเงาะซื้ออยู่ได้ก็ได้แต่มาปลูกอยู่เมืองเลยแล้วมันแซ่บพี่น้องกลายเป็นเงาะเมืองเลยอู้ทุเรียนทุเรียนทุเรียนผู้ใดอยากปลูกทุเรียนมาเอาเด้อนี่นะขนาดน้อยขนาดใหญ่สนใจขนาดใดหมอนทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหมอนทองร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นไม้ฝั่งนี้เป็นเป็นไม้ยืนต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ลองกอง ลองกอง ทุเรียนมูซังคิง มังคุดฝ้ายเออบักแขงบักเกลือบักพริกบักไผ่กะมีหน่อไม้หน่อมีกะมีบักม่วงบักมีบักลิ้นจีลำไยฟักแฟงแตงไข่ <laughs> โอ้เลียนจีจักรพรรดิเลียนจีคอม ลองกองตันหยงเงาะโรงเรียนคุณนะไล่จังพี่น้องสนุกเรียกสนุกเบิงก็มาเบิงเอาเด้อคุณนะทางพี่จะเป็นพืชผักสวนครัวมะเขือเจ้าพระยามะเขือยาวมะเขือเปราะอืมอันนี้อินทผลัมต้นยางนาเนี่ยมาเอาต้นยางนาเนี่ยยางนาต้นเท่าไหร่วะยักเอาไปปลูกยังยางนาต้นสักพี่น้องมะกอแขกดำมะเขือยาวผักแพรวแมงลักหรือว่าผักอีตูมะเขือเทศมะเขือเจ้าพญาตุลสิบัตผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงไปแกงเส้นเอาไหม <laughs> ไข่ฮอนเมื่อใดนี่นะงานเพื่อนนะ
งานนะเปิดวันที่เจ็ดค่ะ
โอ้ถึงวันที่เจ็ดเด้อพี่น้องถึงวันที่เจ็ดเด้อ อยู่หน้าศาลากลางเด้อพี่น้อง ต้นไม้หลายอย่างพูดนะ เออส้มปอนก็มี <laughs> มาพี่น้องเอาส้มปอนไปใส่ต้มไก่ต้มปลา ใบบักกูดผักติ้ว ประเภทผักกระไหลให้เองเต็งพี่น้องมาเด้อถึงวันที่เจ็ดครับผม คือติคำนี้นะ
ครับเป็นลูกค้ามา
อืมลูกค้ามาซื้อนะพ้นก็กำลังปลูกพี่น้องมาเอาเด้ออยากได้ต้นยั่งกระไร ทุเรียนทุเรียน นี่มาปลูกกินเองมึงด้วย <laughs> มีแต่ซื้อกินไว้มันเนี่ยว่าปลูกกินมึงพี่น้อง ทุเรียน หลายพันธุ์ด้วยกันว่าพันธุ์สลิกาก็มีพันธุ์น้ำดำก็มี หมูซานคิงก็มี น้อยนาปากซ่องพุทราจัมโบ้ อะโวคาโด จำปาดะทุเรียนจำปาดะพริกไทยซีลอนผักติ้วส้มปอน มะกอกเตี้ยมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย มีบดพี่น้องบัดนี้เป็นดอกตอกดอกไม้ก็มีปะ มันดอกไม้งามบ่พี่น้องจักดอกอีหยังแหน่บุ อาจูก้าชมพู เทียนนิวกินี นกน้อยนำโชค หน้าวัวโอ้ยคันเมียค่อยมาเบิ่งนี้ <laughs> เสร็จเมียค่อยคักๆนี่นะ โอ้ยลายจัง อันนี้ประเภทดอกตอกดอกไม้พี่น้องไม้ดอกไม้ประดับ ผู้สนใจไม้ดอกกระสนผู้สนใจไม้แดกเก่าไม้ดอกเก่า <laughs> ผักอีตูตีนี้นะแม่นบ่ โอ้หญ้าหวาน หญ้าหวานพี่น้องหญ้าหวาน อืมอินทวา ปะ มาเบิ่งเด้อต้นดอกกุหลาบ ลายอันพันยางพี่น้องต้นใส่กามีใส่สีชมพูใส่ด่างดอกยี่โถ ชบาฮาวาย เข็มแคะญี่ปุ่น เข็มอินเดียโอ้ยเข็มกะลายเข็ม คุณอายุทางในก็มีเด้อพุ่นนะ โอ้ลายเก่งพี่น้องบัวซี่บัวสี หมามาบัวซี่นี่นะ บัวซี่ก็มีบัวล่วงก็มี กกกก็มี โอ้นี่เอาต้นกกไปปลูกเอาปลูกไว้ตำซัดนี่กกนี่เหรอ คุณนะอืมอันนี้แม่นอีหยังก่อนนี่นะ นี่นะพี่น้อง ไล่เก่งคุณนายตื่นสายหลายสีด้วยกันครับผมต้นโป้ยเซียน ยาวไปพวงพุ้นก็มีเด้อทางพุ้นกับที่เป็นก็คือกันนั่นละพี่น้องเป็น ผลไม้นั่นนะจะเป็นไม้ยืนต้นฝั่งพุ้นจะเป็นไม้ยืนต้น มาดูนะใครสนใจอะไรทั้งไม้ดอกไม้ประดับ เยอะแยะมากมายเลยนี่นะ กระทอนปุ๋ยฝ้ายบักม่วงเบาโซกอาหนันลีนจอกลีนจีบักกอกเตี้ยบักกอกตำมายมแดงมายงซิด บักกูดบักนาวบักพร้าวสมโอมฟักแฟงแตงโมสยโยโหหิวมีเบิด <laughs> ลองกองก็มี วะโอ้ยต้นเงาะต้นบักใหญ่พี่น้องเพราะแม่นปลูกบ่จักปีก็ได้กินหน่วยบักเงาะนะที่มาเอา เนี่ยพี่น้องเองติงเองติง ไม่นี่อยู่อยู่บริเวณหน้าซ่านเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาต้นซื้อต้นไม้ให้มาทางหน้าซ่านเด้อถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์บอกต่อๆกันเด้อฝากติดตามไว้ในทางช่องเสียงอึ่งเที่ยวเลย Channel สวัสดีครับสวัสดีครับ